มาต่อ หวยลาวสตาร์กับฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติ เดี๋ยวนะครับผมเขียนแล้วผมก็จะจะให้ดูนะครับผม ลาวสตาร์ วันที่เจ็ดทับสามทับหกสี่ ก็เดินตามสูตรเดิมนะครับฮานอยนะครับ ปกติกับพิเศษส่วนมากจะ สูตรเดียวกันนะครับจะเข้านะครับผม ลองเล่นดูนะครับ ก็จะมี แปดเก้าศูนย์ สามตัวมาเดิมนะครับ แปดเก้าหนึ่งเลขจะชนกับงวดที่แล้วนะครับคล้ายๆกันนะ แปดเก้าสอง แปดเก้าแปด ตัดเล่นก็ได้นะครับ ส่วนมากตัดเล่นก็จะเป็นเนี่ยครับบนล่างนะครับผม ตัดเล่นนะ เหมือนกับงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับถ้าตัดเล่นนะครับ ลองดูนะครับผม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า นะครับ เลขล่างนะครับ เลขล่าง ถ้าไปตามสูตรเดิมก็จะเป็น หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับผม หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ จะเล่นบนล่างก็ได้นะครับ กันพลาดนะครับผมเป็นแนวทางนะครับผม ก็จะมีห้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับผม <coughs> ส่วนส่วนมากนะครับฮานอยปกติก็จะเข้าสูตรข้างบนนะครับ ตัดเล่นได้นะครับ เล่นบนล่างนะครับสามตัว นะครับ เลขไม่เยอะนะครับผมก็จะแค่สลับกัน ก็ให้มาสามตัวนะครับผมก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับ ไปดูลาวสตาร์งวดที่แล้วก็มานะครับ งวดที่แล้วมาสามหก นี่นะ วันนี้ก็ขอให้มาสามตัวนะครับเดี๋ยวผมจะจับสามตัว จับสามตัวให้นะครับ จับสามตัวให้ มีหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับผมลาวสตาร์ สองงวดติดแล้วนะครับลาวสตาร์นะครับผม งวดนี้ต้องมาสามตัวนะครับ ขอให้มาเนาะ หนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งหก นะครับ หลักร้อยผมจะจับเอาเลขศูนย์นะครับ สี่สาม สี่เก้า สี่หกครับ ชอบชุดไหนนะครับผม ลองดูนะครับ ก็เป็นเจ็ดสามเนาะ เจ็ดเก้า เจ็ดหกนะครับ สูตรเดิมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเข้าตัวบนเนาะ ถ้าเรายังสูตรเดิมนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เลขสามตัว <coughs> สามตัวนะครับ สามตัวขอเป็นศูนย์นะครับผม แปดแปดมาเบิ้ลก็น่าจะมาศูนย์นะหลักร้อยเนาะ ขอให้มาศูนย์นะครับผม ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ศูนย์สี่เก้า ศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ใครชอบเยอะๆก็ เล่นหมดก็ได้นะครับ ศูนย์สี่สาม ศูนย์หนึ่งหกนะครับ ขอให้มาครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เล่นแบบมีสตินะครับผม เลขมีเข้ามีออกนะครับ มีเข้ามีออกเนาะ ศูนย์แล้วก็จะเป็นสองอีกตัวหนึ่งนะครับสองเนาะ สองหนึ่งเก้านะครับ สองสี่เก้า สองเจ็ด เก้านะครับ ใครจะเอาไปจับก็ได้นะครับ แต่ผมจับให้หกชุดนะครับผม ชุดกลางเนาะ ขอให้มานะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ฮานอยปกติกับลาวสตาร์งวดประจำวันที่เจ็ดนะครับ อย่าลืม ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนางวดที่แล้วก็สามตัว งวดต่อไปก็ขอให้มาสามตัวตรงๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับร่ำรวยร่ำรวยครับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ